Hello สวัสดีครับ คุณผู้ชมทั้งหลายอยู่กับผมเอ็น NamemerkungCh ครับ วันนี้ผมจะมาเอาสองเอา free item อีกเช่นเคยครับ ซึ่ง free item วันนี้มาอีกแล้วครับ เสื้อผ้าสีนี้สามตัวเสื้อสองตัวครับกับอีกกางเกงหนึ่งตัวครับ อันแรกจะเป็น T-shirt ของ Stupid T-shirt สีดำครับ ก็คล้ายๆกับตัวสีขาวนั่นแหละแต่ว่ามันแค่มันสีดำเฉยๆครับ กด get แล้วก็ get now เลยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับเดินตามมาเลยครับ อีตัวอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Baseball Long Servo Servo อะไรสักอย่าง B L W ครับ กด get เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ สุดท้ายนี้ต้องเป็นกางเกงเสียแล้วเกือบ รับไปเลยครับ แค่นี้ครับจบคลิป